อนู
เอา meaning ที่มาที่ไปมาก
แปลนะอนู
จบเลยสั้นๆ ไปไปเรียนกันแล้วอนูลูก
อันเล็กๆไงอนูที่มันเล็กๆอ่ะ
ใช่ครับแต่สามารถมี
แต่มันเป็น
อิทธิพล something ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคน
คือคือถ้าคุณจะเป็นเจ้าของชื่อนี้นะ คุณต้องทำสื่อสารการตลาด อย่างเข้มข้นมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นคนไม่ทราบเลยนะครับ a little someting คืออะไร
แต่เราจะ
ก็แน่นอน
เราจะมี tagline ตลอดก็คือว่า learning by cooking ครับ
ในอีกสองปีข้างหน้า
เอาสองปีนะ
ในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
โรงเรียนอีกสองปีข้างหน้าเป็นยังไง
ตัวโรงเรียนณปัจจุบันคงเปลี่ยนตัวเองเป็น training center ซึ่งจะต้อง train เชฟทุกคนนะครับเพื่อไปประจำสาขาอื่นๆในอนาคต
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องการรักษามาตรฐานของเรา
โอเค
นะฮะแล้วก็สถานที่ตกแต่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันยังต้องคงคอนเซ็ปต์ของเราเอาไว้
จากเรา
ใช่ไหมฮะ
เรามองในเรื่องของของว่าณปัจจุบันเราของที่มาจากญี่ปุ่นเหมือนคิดว่าเป็นของที่ดีสำหรับเด็ก เพราะเขาทางโน้นมีด็อกเตอร์ที่มีการรองรับที่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยเฉพาะ เราถึงเลือกของของเขานะฮะแล้วเราก็เชิญคนญี่ปุ่นมาคนหนึ่งซึ่งก็บอกว่าถ้าเขามีโอกาสเขาจะเชิญด็อกเตอร์คนนั้นมา
เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่คุณพูดตอนสุดท้ายเนี่ย
ใช่
ผมอยากฟังแค่นี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนาเด็ก คือคุณต้องเข้าใจเด็ก คุณต้องเข้าใจการพัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงอายุใช่ไหม learning คุณต้องเข้าใจเขาไม่ใช่ว่าคุณ cooking อย่างเดียว
บรรทัดฐานของเราความต้องการของเราไม่เหมือนกันนะครับ ก็คืออย่างที่เราอย่างผมเองเป็นคนแบบว่าเอออยากอนุรักษ์บางสิ่งบางอย่างไว้ เราถึงสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมา การที่เราสอนเด็กสอนให้เขามีเหมือนอะไรอะ
คุณ clear cut ในการทำธุรกิจป่ะ หรือว่าคุณเห็นไอเดียมาแล้วก็กระโจนไปทำก่อนแล้วก็ว่ากันไปเฉพาะหน้าว่ากันไป มีแผนยุทธศาสตร์เปล่า
มีครับ ก็คือยังไงเราก็ยังยึด
ฟังแล้วรู้สึก
จุดของเราคือผมอาจจะอธิบายไม่เก่ง แต่คือการกระทำ
อธิบายไม่เก่งหรือไม่มี
โอ้โห วันนี้นี่ผมพูดว่าแรงมาหลายรอบแล้วนะครับท่าทางคืนนี้จะเดือดจริง ๆ ด้วย
มันก็คืออยู่ที่มุมมองไงฮะ
หลักของการทำธุรกิจเนี่ยนะคุณบรรทูลพูด
ครับ
ผมพูดซ้ำอีกทีแล้วกัน
อ่าได้ครับ
คุณต้องมีความสามารถในการสื่อสารนะครับ สื่อสารให้ลูกค้ารู้ว่าเรากำลังคิดเราทำอะไร สื่อสารให้ผู้ถือหุ้นรู้ว่าเรากำลังลงทุนทำอะไร สื่อสารอีเวนให้คู่แข่งรู้ว่าเราอย่าเข้ามานะ เราไม่สามารถจะบอกว่า พูดไม่เก่งแต่รักสุดใจ แต่ว่าเด็กอะไรพวกนี้มันไม่ได้หรอกครับ ความสามารถในการสื่อสารมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะเรียน เอ็ม บี เอ นี่ถือเป็นวิชาสำคัญมากเลยนะครับ
เอาการ
สำหรับคนที่ทำ
ให้คนเข้าใจสำคัญไหมเอาต้องถามตรงนี้ก่อน
สำคัญครับ ผมก็คือต้องเรียนรู้ไงฮะ ผมคือไม่เก่งเลยแบบที่ผมบอก
เพราะว่าคุณต้องทำสื่อสารการตลาดนะ ถ้าคุณในฐานะคุณทำธุรกิจเนี่ย คุณสื่อสารไม่เก่ง
ครับ
แล้วคุณจะไปสื่อสารการตลาดยังไง คนทำธุรกิจประสบความสำเร็จเนี่ยบางครั้งนะครับ หนังสือบอกไว้เลยนะ หนังสือชื่อ How the Mighty Fall คนเขียนนี่เก่งมากบอก ไปดูเลยนะ จุดแรกที่ประสบความสำเร็จนะจำนวนมากนะฟลุก แต่ฟลุกเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณอยู่ได้ยาว คุณต้องมีความสามารถจริง ๆ ที่จะดันธุรกิจให้ไปได้
แต่ตอนนี้ผมมีแต่ผมพูดไม่เก่ง
พรสวรรค์อาจจะไม่มีพรแสวง
เห็นด้วยครับ คนเราต้องมีพรแสวงอยู่ในตัวถึงจะทำธุรกิจให้ก้าวหน้าได้ แต่ตอนนี้ผมว่าพี่พูดกลยุทธ์ต่อไปเลยดีกว่าครับ
เข้าไปในโรงเรียนอินเตอร์ค่ะ ที่มีแบบ งานแฟร์ของเขา Open Day อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็จะทำกิจกรรมให้เด็กมาลองทำเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เฉพาะเวลามีงานเท่านั้นเอง
ใช่หรือว่าหรือว่าเวลามีงานแฟร์ที่อยู่กับเด็กๆ ตามที่ต่างๆ
เป้าหมายคือการประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
กลยุทธ์นี้ไม่เลวครับ เจาะตรงกลุ่มโรงเรียนเพื่อประชาสัมพันธ์กันไปเลย
มีที่เราตั้งใจกันไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะ ว่าสักวันหนึ่งเราตั้งใจจะทำเป็น charity หรือว่าเป็นงานการกุศลนะคะ ก็คือเราที่ที่ plan ไว้แล้วด้วยคือเดือนหน้าค่ะจะอาจจะไปที่อุดรนะคะ ก็คือไปเหมือนไปทำ cooking class อะค่ะ ให้เด็กมาเรียน แต่ว่าเงินที่ได้มาจากผู้ปกครองที่มาจ่ายให้เด็กทำ cooking class เนี่ยเราจะไปเหมือนแบบซื้อข้าวสารหรือซื้ออาหารไปแจกเด็กที่ไม่มีโอกาส
อ๋อแปลว่าคนที่เข้ามาเรียนก็ยังต้องเสียสตังค์อยู่ แต่ว่าเงินเงินทั้งหมดจะไปทำบุญต่อ
ใช่ค่ะ ด้วย
จัดงานการกุศล กลยุทธ์ข้อนี้จะช่วยผลักดันยอดขายได้เลยครับ
คุณนุ้ยจะถามเชิญครับ
ค่ะเอ่อขอขอถามนิดนึงค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ธุรกิจการศึกษาเนี่ยค่ะมันไม่ใช่มันเป็นธุรกิจที่พิเศษมาก คนที่จะเข้ามาเป็นคนนอกวงการไม่ได้ อย่างน้อยต้องมีความรู้ด้านการศึกษาพัฒนาการเด็กพัฒนาการสมองเด็ก ซึ่งหนูดีพยายามจะถามว่าใช้ทฤษฎีของใคร นักจิตวิทยาเด็กคนไหน หรืออย่างน้อยถ้าเราไม่มีปริญญาด้านนี้เนี่ยค่ะเราได้จ้างผู้เชี่ยวชาญหรือได้ว่าจ้างใครมาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาเราไหมว่าเราควรจะเดินไปยังไง ซึ่งอันนี้คือหัวใจหลักคอนเซ็ปต์นี้เดียวนี่คือหัวใจนะคะหนูดีมองว่าการทำ marketing หรือการทำการตลาดนั่นคือเปลือกทุกธุรกิจมีเปลือกทั้งนั้นคือการดึงคนเข้ามาหาทีนี้เนี่ยเข้ามาถึงหัวใจเนี่ยหัวใจคืออะไร
ใช่ฮะ
ก็คือเหมือนตอนแรกที่เราเริ่มทำอะค่ะเราไปคุยกับคนรู้จักที่เป็นหมอเด็ก
แปลว่ามีแปลว่ามี
ค่ะ
แปลว่ามี
หรือเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะที่เขาจะเขาก็แนะนำมาว่าเด็กในช่วงนี้พัฒนาการเป็นแบบนี้นี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ปรึกษาเขาว่าถ้าเรามาทำแบบนี้มันจะดีไหมแล้วมันจะดีกับเด็กไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ทีนี้เป้าหมายของเราเนี่ยอยากให้เด็กพัฒนาด้านไหนบ้างก็อยากถามว่ามีการเตรียมตรงนี้ไว้ไหมเผื่อเจอลูกค้าจู้จี้พ่อแม่อยากรู้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็อย่างอย่างที่แนะนำอย่างนี้เราคงต้องกลับไปดูถึงเรื่องของที่จ้างคนมาประจำในด้านของสิ่งที่เราขาดหายไปนะครับ
หนูดีว่าคุ้มที่จะลงทุน เพราะมันจะทำให้เรามีจุดต่างมากเลยว่ามันวัดผลได้นะแล้วไม่ต้องเป็นตัวเลขคือบางคนบอกต่อต้านใช่ไหมคะแบบตัวเลขไม่สำคัญโอเคไม่เป็นไรเป็นรูปแบบอื่นได้ไหมอืม
ก็เนี่ยรายการเนี่ยมันจะ สอนกันไปสอนกันมามีการแนะนำกันไปมาเป็นสิ่งที่ดี
ขออนุญาตแนะนำถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการแล้วก็อยากเป็นเป็นธุรกิจที่น่ารักอยากอยากให้ดำเนินไปในเส้นทางที่มันชัดเจน
ก็จะเป็นจุดขายที่ดีด้วยนักศึกษามีใครจะถามอะไรไหมครับ
ค่ะจะขอถามว่าคือระยะเวลาหกเดือนที่เพิ่งทำธุรกิจมาเนี่ยค่ะพบอุปสรรคอะไรที่แบบว่ามันทำให้ธุรกิจเรานี่แบบไม่ราบรื่นแล้วก็มี
ก็วันนี้แหละครับ ข้างที่ฟ้าไม่มีเลยครับวันนี้เลยแหละครับ เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ ชีวิตผมเนี่ยมีแต่ความมั่นใจมานี่ผมพูดอะไรไม่ออกเลยครับ ที่ผมทำมาเด็กก็เต็มไปหมดพ่อแม่ก็ชอบหมดเลยพูดแล้วกลับบ้านเหมือนก็จะไม่เคยทำงานนี้มาก่อนเลยนะ ฮะยังไงอยากได้ยินอุปสรรคชัดๆใช่ไหมอ่าเชิญเชิญมีอะไรครับ
ก็เรื่องบุคลากรนะครับเพราะว่า
บุคลากรคือด้านไหน
หายาก
qualification เราค่อนข้างสูงครับ
อืมเพราะฉะนั้นครูที่จะเข้ามา
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นนักการศึกษาต่างๆโอ้โหที่หาหาไม่ไม่ไม่ง่ายครับ
ต้องผ่านเกณฑ์
จริงๆแล้วกำลังจะถามคำถามนี้พอดีเลยค่ะว่ามีการเตรียม train ครูยังไงฝึกครูครูยังไงเพราะว่าจริงๆธุรกิจการศึกษาที่ยากที่สุดไม่ใช่การซื้ออุปกรณ์เข้านะคะ แต่มันคือการขยายเสร็จแล้วเนี่ยมีครูที่ดีๆไปอยู่ในแต่ละห้องไหมแล้วที่สำคัญเด็กติดครู คือโรงเรียนเนี่ยต่อให้ทั้งโรงเรียนไม่ดีถ้าครูดีคนเดียวผู้ปกครองไม่ย้ายแต่ถ้าทั้งโรงเรียนดีชื่อดีแค่ไหนครูสมมติไปตีลูกเขาหนเดียวออกทันที
ใช่ค่ะใช่ ใช่ อืม
ภายในเวลาหกเดือนเราจะเพิ่มครูกี่คน
อ่าเพิ่มอีกเป็นกี่คนครับ
หกคนก็น่าจะพอแล้วนะ
อ่าหกคน
สำหรับสาขานี้
หกครับ
หกคน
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 ถามข้อสุดท้ายค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงนิดนึง
ครับผม
คือเราเช่าสถานที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดทั้งเดือนแต่เราใช้ได้จริงๆเนี่ยเวลานิดเดียวเองนะคะเสาร์อาทิตย์มั่งเลิกเรียนมั่งทีนี้เนี่ยค่ะจะทำยังไงกับสถานที่ที่เรามีอยู่กับอุปกรณ์ทั้งหมด
เวลาที่ไม่ได้ใช้
กับเวลาใช่ที่ไม่ได้ใช้ตรงนี้
อ๋อ จะให้เป็นประโยชน์ขึ้นมายังไง
จะทำยังไงให้เป็นรายได้ขึ้นมา
อันนี้เป็นเป็นห่วง
ตอนนี้ก็มีหนึ่งที่บอกคือจัด birthday party อะค่ะมันก็จะมีบ้างเป็นช่วงที่เราไม่ได้ใช้สถานที่แล้วเราก็
ตอนนี้ birthday party มันมากี่ทีแล้วล่ะ
อุ้ยทุกเดือน
ทุกอาทิตย์
อ๋อมีอยู่ตลอดใช่ไหมมีไม่น้อย
มีตลอดค่ะมีเรื่อยๆเลย
อ๋อ อ่าโอเคมี birthday party ครับต่อไปครับ
แล้วก็ที่เราเพิ่งเริ่มมามีก็คือที่บอกเป็นเวิร์กช็อปให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ค่ะ
อ่ามีเวิร์กช็อปครับแสดงว่าได้คิดอยู่นะฮะอ่าได้ได้ได้
ใช่ก็เป็นแบบว่าช่วงหลังเลิกเลิกงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เลิกงานอีกอ่าได้ใช้ประโยชน์ครับใช้ประโยชน์แปลว่าได้คิดอยู่แล้วฮะมีฮะมีเอานะครับนี่คือเรื่องราวธุรกิจที่ถือว่าเป็นสถาบันสร้างเสริมพัฒนาการของเด็กผ่านการเรียนรู้จากการทำอาหารเป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ A Little Something ก็พูดคุยกันยาวพอสมควรทีนี้วันนี้แตกหรือไม่แตกสักครู่นะแต่เหงื่อผมว่าแตกหมดแล้วเนี่ย <laughs> สักครู่นะครับ SME ตีแตกครับ
ไอเดียเด็ดรอบโลก จะดีแค่ไหนหากเราสามารถเปลี่ยนกระดาษขยะให้กลายเป็นกระดาษชำระได้ ด้วยสุดยอดนวัตกรรมประจำออฟฟิศ White Goat ที่นอกจากจะเป็นการรีไซเคิลกระดาษขยะแล้ว ยังสามารถช่วยลดการตัดต้นไม้ได้มากถึง หกสิบ ต้นต่อปี ซึ่งขั้นตอนในการทำงานของเครื่องรีไซเคิลนี้ ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาที ก็คือเอกสารที่ทำลายแล้วจะถูกนำมาแช่น้ำและผ่านการคัดแยกสิ่งแปลกปลอมออก จากนั้นกระดาษจะถูกกรีดให้แบนและอบแห้งจนมาเป็นกระดาษม้วน โดยกระดาษ เอ สี่ สี่สิบ แผ่น จะสามารถผลิตกระดาษชำระได้หนึ่งม้วน จะเห็นได้ว่าการสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยการนำเอาสิ่งของที่เหลือใช้มาเป็นวัตถุดิบในการผลิต นอกจากจะเป็นการลดต้นทุนแล้ว ยังก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆอีกด้วย